เบิ้ล ปทุมราช บินฝากตัวกับพ่อตาที่เยอรมันค่ะ ได้สัมภาษณ์พิเศษถึงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างเบิ้ล ปทุมราช อาสยาม หรืออาทิตย์โสมน้อย ซึ่งผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเฮ็ดทุกวิถีทางที่ featuring กับก้อง ห้วยไร่ในช่วงท้าย ได้ถามถึงเรื่องที่ออกมาเปิดตัวหวานใจสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันน้องแครี่ และประเด็นที่แฟนคลับดราม่าบอกสงสารธัญญาอาสยามที่เบิ้ลนั้นเปิดตัวแฟน ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องราวความรักของเบิ้ลทำไมถึงได้ตัดสินใจเปิดตัวแฟน เพราะหลายคนเปิดแล้วจะไม่ดังเหมือนเดิม เบิ้ลเผยว่า ความสุข ชื่อเสียง เงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นสิ่งสมมุติ ผมขอเลือกความสุขของตัวเอง แต่ต้องไม่เป็นความสุขบนความทุกข์คนอื่น ซึ่งจุดนี้ผมเข้าใจมากๆค่ะ การเป็นศิลปินชายมีผู้หญิงติดตามเราเยอะ วันหนึ่งเรามีคนในใจแล้วเรามาโพสต์ ก็ทำให้เขารู้สึกไม่โอเค แต่ถ้าวันหนึ่งเขารับได้ รักในงานเพลงและรักเบิ้ล วันหนึ่งผมมีแฟน ผมก็ไม่ได้เอาแฟนขึ้นบนเวที ไม่ได้ควงไปโชว์ ที่เปิดเพราะว่าใครหลายกลุ่มรู้แล้ว แล้วก็มีรูปหลุดใน IG เยอะมากๆ แต่เราไม่อยากให้ใครมองไปไม่ดี ปากพูดว่าโสด แต่ว่ามีรูปสาวๆหลุดออกมา แล้วก็มีคนพูดให้น้องเขาไม่ดี เราก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะ